มาลองคิดไปข้างหน้า ถ้าประเทศไทยน้ำท่วมอีกครั้ง เมื่อภัยพิบัติมา แผ่นดินไหว ไฟป่า ดินถล่ม พายุเข้า อาจจำเป็นต้องมีศูนย์พักพิงสำหรับคนที่ไม่มีทางออกอื่น แต่ถ้าจัดการไม่ดี อาจแย่ได้ มาลองคิดกันใหม่ว่ามีใครช่วยอะไรได้บ้าง อบต. ล่ะ พร้อมไหม รัฐบาล พร้อมไหม อาสาสมัครล่ะ พร้อมไหม แล้วชาวบ้านล่ะ พร้อมไหม และที่สำคัญที่สุดทุกคนต้องรู้หน้าที่และร่วมมือกัน เตรียมให้พร้อมสักอย่าง ภัยอะไรมา เราก็ไม่กลัว แนวทางการบริหารจัดการศูนย์พักพิงชั่วคราว เตรียมให้พร้อมก่อนภัยมา จัดการได้เมื่อภัยเกิด ดาวน์โหลดได้ที่ www.disaster.go.th/dpm.